Bitcoin พุ่งแตะ 35,600 ดอลลาร์ ราคาบิตคอยน์พุ่งแตะ 35,600 ดอลลาร์อย่างรุนแรงครับ หลังเฟดประกาศงดดอกเบี้ยไว้เท่าเดิมนะครับ ก็ราคาบิตคอยน์ครับพุ่งแรงครับ แตะระดับสูงสุดนะในรอบเดือนอีกครั้งที่ราคา 25,649 ดอลลาร์ครับ หลังจากธนาคารกลางหรือว่าเฟดนะครับได้ประกาศนะงดดอกเบี้ยนะครับ ก็คือคงดอกเบี้ยนะฮะไว้เท่าเดิมครับ ในการประชุม FOMC ครับในช่วงที่ผ่านมานะฮะ ซึ่งถือเป็นการคงอัตราดอกเบี้ยไว้เท่าเดิม 2 ครั้งติดต่อกันนะครับ ก็ โดยอัตราดอกเบี้ยปัจจุบันอยู่ที่ 5.25 ถึง 5.5% ครับ ซึ่งก็นับว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยที่สูงที่สุดนะในรอบ 22 ปีของสหรัฐครับ อย่างไรก็ตาม เฟดยังคงมุ่งที่ทำให้อัตราเงินเฟ้อกลับมาที่ 2% ตามเป้าที่ได้ให้ไว้ในตอนแรกนะครับ การคงอัตราดอกเบี้ยครับ ไว้เท่าเดิมเนี่ยเป็นครั้งที่ 2 ติดต่อกันเนี่ยส่งผลให้ราคาบิตคอยน์เนี่ยดีดตัวขึ้นนะทันทีกว่า 2.6% ครับไปที่ ราคา 35,478 ดอลลาร์ครับในช่วงสั้นๆครับก่อนที่จะปรับตัว ขึ้นอย่างต่อเนื่องอีกนะครับทั้งนี้ในราคาบิตคอยน์ยังมีปัจจัยอื่นในการเพิ่มขึ้นของราคาครับเช่น Bitcoin Spot ETF นะครับที่มีนักวิเคราะห์หลายคนออกมาคาดการณ์ว่าจะได้รับการอนุมัตินะครับในเดือนแรกของปี 2024 นะหรือเดือนมกราคมนะครับแล้วก็ราคา Bitcoin อาจทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ใหม่ในรอบเดียวกันด้วยนะครับแต่จริงก็มีบางกระแสบอกว่าจะขึ้นนะฮะ จะมีอะไรนะจะอนุมัติในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วนะครับอันนี้เป็นบางกระแสนะเป็นข่าวลือนะครับ นอกจากนี้ครับความน่าจะเป็นในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอนาคตเนี่ยยังคงเป็นสิ่งที่น่าจับตามองต่อไปครับแม้ว่านักลงทุนส่วนใหญ่จะมองว่าการประชุม FOMC ครั้งต่อไปเนี่ยเฟดยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ดังเดิมนะครับ ก็ตอนนี้ราคา Bitcoin ครับกำลังซื้อขายกันอยู่ที่ระดับราคา 35,478 ดอลลาร์ครับก็และยังคงน่าจะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะมันมีย่อนิดหน่อยนะครับย่อเล็กน้อยแล้วเพราะกราฟตัวนี้เนี่ย เขียวมากเขียวแบบเขียวน่ากลัวเลยอะขึ้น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 เลยนะฮะจนกลัวว่ามันจะทิ้งดิ่งมากเลยนะฮะแต่ว่า ก็เป็นไปได้ครับที่ราคาจะกลับตัวขึ้นเพราะว่ายิ่งถ้าETF ถูกอนุมัติด้วยเนี่ยโอกาสที่มันจะกลายเป็น bullish แบบเต็มตัวน่าจะเป็นไปได้สูงนะครับคิดเห็นอย่างไรครับยังไงก็คอมเมนต์เข้ามากันแล้วกันนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปนี้ให้เพื่อนด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม BitcoinCrazy ครับบ้ากันที่สุดในเรื่องของ Bitcoin นะฮะทุกวัน 8 โมงเช้านะทางช่องไทยทาวครับ ทำคอนเทนต์ที่ดีนะทุกคอนเทนต์ให้กับคนไทยได้ดูกันทั่วโลกเลยนะครับผมแล้วก็สามารถเติมกำลังใจให้กันครับด้วยการเติมเงินมาที่ True Money Wallet ด้านล่างนี้นะครับเท่าไหร่ก็ได้นะครับหรือว่าอยากเป็น member สมัครนะเป็นสมาชิกช่องนี้ก็กดจอยครับใต้คลิปนี้ครับแล้วก็เลือกได้เลยครับว่าอยากจะเปย์แบบไหนนะรายเดือนนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ